แปดแผ่นว่งมันครบมือไรหรือ,อว่าคนนี่นักนวงมโน่งในอยู่ที่นั่งเนาะแม่เป้นเศร้าแผ่นไม่ 48, สี้แปดสิบเซนขาไม่กระจาดสิบแผ่นอยู่พื้นอ่อนเนาะปกเป๊ะปกปกแผ่นแม่เศร้าโดยสบายดีเดอ้อโดยเสียเครื่อง Ba ba. hát cấp, hát cấp, cấp, cấp. Tung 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 tung. Tung tung con. chơi, hát ghét hình hình. Lê mà lê. lên okay. uh,

อ้เนาะกวัดหัวถุบถอยู่พี่น้องเลยว้าจากไหนมาหัวมางแค่ละแบบนี้รถเอามาสบายเปิดให่ป้ตาถอยข้ามานีรถได้พี่น้องนี่อ่าง้อสีบลากินมะเขือก้อนสบ่นี่เนาะโอ้ด้ยน้อสบายดีเด้อน้องเด้อด้ยสบายดีสบายดีเอ้ด้วยน้องสบายดีคามหันอ่ะไม้เบิดพี่น้องเลยเนาะเอาไม้ ืันนี้ก็คือว่าอลไรเนาะอ่ากระซืออ่าไม้หรือว่าอุปกรณ์ในการปุูกบ้านสางเพือนต่อเติมทั้งเพือนน้องหน้าเพื่นอ่าคือแม่เพื่นอ่าบอกมาเลยเนาะพี่น้องเนาะเอาสบายดีปะเวียดโดยสบายดีเอาเอาหลกดมได้บเนาะมตัวสีมือเจ้าแน่บอได้เนาะเจ้าเจ้าถาบบบุบ่อยเด้อ่อ่า ขาแทนต่ำคับมันนั้นเจียบรอยบได้บได้บนี่นี่ทางทางนี้ก็ได้เออกครอบนี่อ่าเอาออกหน่อยนึงอายุ้า้เสระต้นมะเขือนี่ขนาดเรามั่งพัวลายผัดอกต้นมะเขือนี่คอยชีพัญยามใหันเยียบนะแต่ว่าเอาตัวนี้ออกให้หน่อยนึงสิผูกมั่นโบเอาเนาะ เอ้าสวัสดีพี่น้องเอ้ยว่าสิได๋กะเพิ่นว่าสิสะระแต่มากมันนี่หปิดเบิ่งแนเด้อปิดแล้วโอ้ยนังหลายหน่วยอยู่เนาะเพราะว่าอันมึงแต่ว่าพยายามควบก่อนแเนาะใช้พลังเสียงนนึงพี่น้องเอ้ยไมเบิดได้ใจลาอยู่มื้อเช้านี้ลักบเบิดจังได๋เนาะเจะเปิดไว้บ่ยนใส่ถุงมันเตงกันเนาะนสบายได้ฝอยนบ่ต้องเงี้ยตอนน้องนาเพิ่นย่างมาเฮ็ดหวเฮ็ดสวนพออันนี้น่ะบ อันนี้นะ่ะน,น้องนาเพื่อนมาเทศดส่วนได้ปนะ้วยเนาะพี่น,ออนอ้องเอะหาเบิ่งในคลิปบอเวียตปวนอย่างงอ,งงองมะอย่างไเนาะงทางบอต้เองก็อ่าขอากรับทักทายสบายดีเนาะกับ่อแม่พี่น้อง FC บ u ร์ t สุขูมสุคนเด้อเนานะพี่น้องเนะาะบ่ว่าจะอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือ,รอว่าทางต่างประเทศน้าพี่น้องเลยมื้อน,นี้เนะาะกัอยู่ในช่วงบรรยากาศค่อยคายามแรงกัอยู่เฮือนน้องหน้าเพื่อนพี่น้องก,กัแกไม่เนาะให้เพื่อนมีไม้48 10โสต ไม่แป้นเศร้าแพนไม่อัดอ่าสิบหาแพนจี้องเนาะแกมาให้ทางน้องนาเพิ่นมื้อนี้บ่เวียดแหนี่ยเอ็มแปลงพูดมึงไงบอสไม่ฮักด้วยละ่ะนี่ยตุเรนตุเรนอยู่นะโอ้ยเนาะโอ้โถเนาะแางมวยย่านแท้นี่ย่านไม่ฮักได้ไคือมื้อนี้เนาะทางบ่อตาเองกัอ่าได้รับหน้าที่เนาะเป็นสะพานบุญนะครับทางอ่าผกุลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะก็คือ แม่เนาะอ่าแม่หักของน้องนาเพื่อนนี่แหละพี่น้องเลยปูเห็ดสมุูรณครัวให้กับน้องนาเพื่อนเพื่อนว่าเอาหุกให้น้องนาเบิงไ์ไงเด้อบอตาเด้อบัชน่าถือว่าแม่เป็นกาช่วยช่วยเหลือเนาะกับทางครอบครัวน้องนานจะไลยสิ่งไลยแนยวพี่น้องเลยการทางบอตาเองก็ดีมุกดีใจเนาะที่ได้รับนาทีเป็นสะพานบุญกับแม่เพื่อนที่ได้รับการไวเนื้อใจใจแต่ใดก็สิพญายามเนาะทำให้มหันดีที่สุดพี่น้องเลยแต่มีแต่ว่าขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณ ทางแม่เพื่อนหลายๆเด้อเนาะขอบุญคำนำสู่ไปมาทางใดขอให้แม่อ่าเดินทางตลอดปลอดภัยคุณปะอ่าคุณพรคุณเจ้าคุ้มครองแม่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะหาเงินหาคำก็ขอให้ได้เงินดำเงินเดือนสูงๆร่ลำรวยร่ลำรวยเนาะสาธุพี่น้องเอ้ยปะ่ะบเวียดเนาะเดี๋ยวปล่อยสิไปปล่อยรถแล้วับมาหาบุญเฮ็เฮ็ดก่อนบ่ไ้กะปูลายนี่บ่เีทุ่งดอก2 3 <หา S 1>

เลยมาเลยบอบอบอตาลงมาเช็คเบื้องก่อนเจ้าอ่าผู้ครับจังทีได้ผู้ดิลงมาเช็คเบื้องก่อนเจ้าน่ะซ้ำนีบ่บอเอ้าซ้ำนี่กะซ้ำเนาะราะว่าเขามาหลายกันตะปูแต่ว่าเจ้าชืจืดเขามาอีกก็ได้อยู่ หมุนแมนองกว่าวก็มุนล้าบัดนีเออกรได้ไอยู่ได้อยู่ได้ถูด้โดยโดยจัอ้อยนอยนงบัดอไปจังั้นดึงเอายังไม่ได้กิเง้งหรอกีนีลเดี๋ยวเราจะอนมันี่นึงอ่าทยเนาะยังไงกบนเนาะก พักเนาะการคือว่าใส่อ่าจังไดถ้าว่าผนแบบบ่อหั่บ่อยังมันอะไรรอมันก็บบ่อป่อยง่ายบันไดพี่น้องเลยบ่อมันบ่อเมนว่าซาดตัวขี้เลื่อยเนาะเป็นแผ่นไม้อัดแล้วก็มีกาวเป็นอันนี้ทางเน่แต่ว่าตัวเป็นขี้เลื่อยมันสิผูกไว้นี่เนาะมันสิผูกไว้แล้วก็ไม่แป้นเศร้าแผ่นแล้วก็ไม่เส้นชิบแผ่นกะว่าพอบ่เนาะ ก่าพออยู่ดวงอ๋อเนาะอ่าเบาเวียดเพื่นคิดอำลำอำลำอยู่ยันโคุ้งหลังคาอน้องน่าเราไล่อยู่บ่อวะคุ้งหลังเกาะหลังคาพอเนาะโดยพอบ่พอกะหาตัดไม่วิกนี่แน่ใส่บ้านพอกะหามันกลมแล้วคือว่าอะไรเด้อน้องเด้อเงินที่ว่าซื้อในมื้อนี้ก็เป็นเงินของอ่าทางแม่์อุทิพิ่นเคยช่วยเหลืออ่าเฮ็ดสามโมโนคัวอยังให้กับน้องนั่นแหละอ่าเพิ่นว่าเบิดนักเดี๋ยวู แม่์เป็นไงทางน้องนาเบิ่งก้อนเนาะตั้งใจมาผู้ใด้ย็นว่าหลายคนน่ะนะแต่น้องนาน่ะจำเพิ่นได้ดีเราเนาะน้องนาเนาะแต่แม่์เป็นว่าฮูกให้น้องนาเบิ่งแน่ก็ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะตามแม่์เป็นว่านเนี่ยเจ้ายังบุเคยเห็นนะเจ้าเนาะมาเบิ่งฉันนี่ดินี่เนาะอ่าเนาะฮะมีแต่ว่า ขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณพันเลยแน่เนาะเอ้ากระเทิรนได้นี่แหละกะอ่าอ่างอ้างมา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 ยืนใกล้ๆกันดูมายืนใกล้ๆกันดูเนาะเอ๋ออ่าโชคดีกาขอบบุญขอบคุณเด้อแม่ที่คอยช่วยเหลือร้านมาตลอดกะขอให้แม่อยู่ดีมีแห้งเด้อความเจ็บบวดให้ได้ความไข้บวดให้มีเนาะโดยแม่ทำงานเนี่ยกะขอให้เจริญก้าวหน้าเนาะโดยถธุเนาะไอ้ปุ้ยเด้อ มีอย่างอยากว่าอยู่ป่ะเข้าใจเผึ้นน่าซอยมาเรือกะซอยปลาว้านเห็ดเฮือเด็ดซานกะใหอยู่ดีมีแห้งและให้อายุมหมั่นขวัญยืนอยูดีมีแห้งไและดับน้องเนวยดีใจให้แล้ดีใจเนาะไม่ใช่ว่าจะได้พี่น้องเลยเต้นเต้นคือการมาตายอีกกรได้จะได้อยู่ ดีๆค่อยช่วยร้านมาตลอดเนาะโดนโดนโคุณแม่หลายหลายเม่โดนไปจะเอาไม้ลงก่อนพี่น้องเลยเนาะนี่แต่ว่าปีป้าไหวบอนใดปีเง็ยจังใดน้อไใบกระตูบบอหรือเนื้อใดเนาะเริ่มจากไม้อัพแรกก่อนเนาะหนูชิมหาเพนสามเทื่าเท่าล่ะหาเพนด้อยู่บอกแต่คอยคยอยู่เนาะเมนเอาเพท่าสามบอ บัวต่ายขึ้นหน่อยเถอะบัวดักกวนไบัวต่ายเมนอ๋องอกกัะเปืนอยบุยข้นแล้อเอาแหนงัมาแล้นเจ้ากัจัดไปอีกกบนองหากเลยวันลีกมาจอดทำโตแบบคือขี่เรื่อยนั่นราคาถือพี่น้องเนาะแต่ว่ามันเปื่อยนั่นน่ะถือผลมีเจ็บน้อยดยเสียไวขึ้นแล้วเสียไวตัวนี้มี จะเป็นไม้ปูน่นไห้วไม่ปูนนี่คือลำล่ำลำอยู่แล้วแม่บอกน่แหละนอผ่นอโซล่าโซล่าโอ้โซล่าเหงหูแล้วนะโมเมนตับหนึ่งแปบอนี่นะนี่ล่ขาวๆที่เขาใส่ไม่กนนี้เป็นปนเนะโอ้เป็นเป็นลบนะที่เขาอัดรนเนะเช่นพดานที่พดานทันว้ยมันรู้ง่ายจี๊ดเลยบอกว่ารู้งายรู้ง่าย เยอะแล้วเนาะโอ้โ้ที่นี่บัพเพนหาร้อยบาทคือถาวก็บาเวียดตัวฮัทเลขเนี่ยพัดททางออตายจุดขาชันเนาะช่วงนี้ก็ดีใจดะแม่พนว่าเออนองพนน้องเนาะแ้วมาฮิดเป็นกับฮ็ดแบบเพื่อนแม่พนชงฮูกให้เบิ่งให้ด้พักแล้วเลยฮะ ม,ม,ออมารอบนี่กำกล้ามเนยได้รอบนีมสุดท้ายวะ <c oughs> <c oughs> เฉี่ยวออาไม่เฉีดลูกก่อนเนาะเลือดอย่างไรไม่เป็นเอาเป็นบ่ <c oughs> เป็นลูกก่อนอเอ้เอาแป็นลูกบาทนี่ อาไปทางนั้นเนาะไปน,นั่นเลยสิบเสร็ไม่เสร็บัดแป้นชาวเ่นบอตาคือเอากล้ามน้อยแถวตัวผุนแม่น้องก,บบกว่าบ้บานเนพิ่งก้าไม่เสร็เพิ่นเฮ็ดบาดนี้เนาะแม่น้องกว่าบ้านใชื่เฮือนใหม่เลยกับน้องนาเราบาดน,นี่บอต้าเนี่ยร่นดเห็ดใหม่เพราะบอตาเนยอันนี้คือโบเมนเห็ดใหม่เนาะบอตานนออนเนาเนนนะ,าต,านะต,ต่อต่อเติม ช่วยต่อเติมเนาะเห็นทั้งตรงหน้าเพิ่นว่าก็เพื่อนนะนะหน่อยโั้นกูพลิกอยู่แบบนี้อยากได้ยู่ดอกนั่นนี่เนาะช่วยกันลงทั้งผัวทั้งเมียคือยูเนาะพ่ตาเนาะช่วยกันนะนี่แหละใครเนี่ย ดีใจยีบอนนองกว่านดีใจดีใจเราชินนผู้เดียวเราว่ะนอนผู้เดียวนอนอยู่เื่อผู้เดียว้อันดียงงเมื่อคืนนี่ฮะฮะ้อ่หนล้เาไอยังบนี่หางึ่งหางึ่งหางึ่งห1ึ่งเลขามต ชีพเอสไฮเอเก้าเอบ่หน so, so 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 ึ่ง hạ หนึ่งหนึ่งโอ้โอ้เสียงพันดีบ่เอาเอาุเบิงเด้อจะนอกพพีองเนาะคิดบ่คิดในนี่ก็าบเเบียดว่านี้บุดยอดเลยรุนส่งกับขาตัวนึง มันหนาหัวเต่งเยอะรุนแรงกะไรโอ้โหเต่นี่การน้องคนไ่เบิ่งก็ไปทมนั่นเร้าเพล่น้องเพนกระจับเมื่อหร่เศร้าเพนตามีไนะเปะเลยมันบอกว่าเปะเลยพอบเพาะจังได้บุ้งแบดนี้แต่ก็คือสิพ่ออยู่ดอกอไล่คักแน่โยผูกใหม่ก็เตรานปุ้ยได้แบบลีนี่ ัน้คอยทาเองนีกคนที่ออกให้คนอนเพราะไม่จักม่เยคงานเลยเด้เนอเอาใครได้ผู้ชดทช้บน totally ี้เนาะหาไม่กับกระจาดมีโมเมนต์ของหน้าเพิ่นบอกวไม่คือเชื่หลายใช่ไหมหนึ่งูเละอยู่บ้าน

อ๋อโผมาตายเหงาไหมเจ้าลายแล้วผูบลุ่มตุ่มด้วยมีทั้งเล็กตะปูแวตะปูแปดตะปูห้าแต่กับปูแว่อ่ามีกับปูตอกแป้นอะไรท่านหนึ่เนาะจงมาแตกเนาะแต่กับเล็ปูตอกใหญ่นี่ได้กับปูแปดบ่โดยตะปูแปดใบตอกคือตอกค้างมันแหละตอกข่าวตอกยังน้ำมันแหละอเนาะว่าครบพี่น้องเลย อธิว่านับเบ่งพีน้องผยูิบ่นี่เจอลักเหยียมทางจังเนาะตาผบอยู่ดอกผมอยู่ดอกผอยู่ดอกว่าซั่นเอ้อ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15่15บ่โอเคนมื้อนั้นน่ะบ่าตาเว้าผิดพี่น้องเอ้ยเนาะแท้จริงน่ะแม่เพิ่นน่ะให้ซื้อไม้แป้น่ะ20แผ่น ตัวไม้อัดนี่แทกเอาตามเพื่อนนะบอต้าคิดว่าเมย์เป็นไงบอต้าชื่อไม้อัดชาวเพจบมแมนเนาะเนาแต่ว่าอันนี้เขาแทกเบอร์ในชิปสองแผ่นน้องนะเนาะชิปสองแผ่นแต่ซื้อเกินมาสองแผ่นนะเผื่อมันขาดมันเกินซื้อมาสามบอต้าเกินมาสามจะไม่ได้ลุดไงกั็ลุดเจ้อเลยแต่ว่าอันนี้กับเม็ดเช่าอันนี้นะผมยาวเดี๋ยวผมกว้างเม็ดเร่ายังเนาะลองหาไปตั้งเมืองปจักจักอันเนาะลองไปเผ็ด ไปไปไปแบบเงียบเงีเบิงนะพี่น้องเทกชมเจ้าไปนี่เฮ็ดมันคอยกู้ห้เมื่อวานนี่แล้วป่าบ่อตาหนิะัเนาะองช่อแล้วราวตงเตะมันแล้วเด้อบ่ตาเด้อเทกมีเทกรุ่นนี่ไกยเด้อบ่อตาอ๊อ๊ปอู้ยเกิดน่อยนึง Nhưng nhau, Thay thang nhau thay thang khuồng Nói cháu bỏ bảo ở trong phèn ừ, Pê nó bây cháu Đông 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 đủ Tắt là tắt Tắt Hết là hết Đi qua pho Đi qua là khung Ở khung Ở khung đấy Đi qua là bộ pho Đi qua là Đi qua là tắt Đi qua là bộ pho Ê cha Đi qua là bộ pho Ê cha Ê cha Ê cha chặt vậy nó thì nó, nó. đi chạy nó quả ban vào. ôi nó Đó, màn thế chảo này màn đi cho à, người cả khắc, khắc nè đi này mèn mèn ba mà phi lại nó nhang đấy bơ đấy bảo เบี้ยบังหุ่งอีกโอ้ชิ้นหมูนี่น่ะยังบ่ได้ชื่อเบี้ยบังหุ่งมีแต่ว่ามื้อหน้าเนาะแม่นมคนพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่าน่ะไปงสกาอ่าคนข้างเฮือนแล้วเนาะเพิ่นเสียนะโดยเลยมคแน่เรียบร้อยอขอแทางเวละลายเออีว่ามกล้องให้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเสียงก็อาจจะได้ยินแน่บ่ได้ยินนําพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ใช้ไมค์เนาะ อออ้าอ้าเอ้มาพี่อ่ามานบอลบุงาอ่ที่เลกนะเพื่อนคิดว่าบอต้าจะชื่ออันเพนบางๆอันขาวๆอะไรปะเอออ่าตอนนั่นเนี่ยทำมันบางแห้งอ่ะเนาะเออขึ้นยูเป็นบอกแต่บอ้าว่าอ้ชื่อเป็นบอเออแต่ว่าทำ มาเห็นเป็นตัวนี้เลยโอเคเลยกระาเพ่นยูพ่นกะว่าใส่ผ้าก็ได้อันนี้แต่ว่าตัวเจียขาวๆอันนี้มันมันมันจีกอยู่แล้วมันถือผลถึกอยังพ่นว่าแต่ว่าตัวผพนตัวข้างในลืบนี่มนี้รับรองเลยกันพลอ่ากันผลคือกันเนาะพ่นเอาไปเห็ดตูเห็ดนะเนาะอยมาแตใช้กันไะน กามาแต่เห็ดละหัวซอยเพิ่นโอ้โดยการเพียนปลูกแตงโดยโดยว่าปลูกมังแตงโดยบัดอ่ะยังได้ปลานั้นยังจุกคือเก่าอยู่บ่จุกต่ออยู่บอ่อเมื่อนัน้นจุกมบ้านนี่แหละเออได้ปลาชามโตโดยโอ้เนาะมาเมื่อนั้นน่ะฝนตกพี่น้องเนาะมาบอกข่าวดีน้องหน้าเพิ่นน่ะฝน,นตกอ่านัดกับน้องหน้าเพิ่นน่ะ บบมือนี่กับมืออื่นใช่ไหมนะเพราะว่าถ้าจิโทรมันมันว่าเป็นมืออื่นคุณแล้วก็จีซีไปด้มาแล้วคำคำเป็นว่าเลยคำก็ได้มาเนาะพี่น้องเนาะชาวบ้านพียคือว่าตาเวาแหละชาวบ้านจีแววว่าเออมือ,ออื่นเด้อยสิมาโลดนะดถ้าสมมต,ติว่าบปได้มาแบบเป็นอันกี่ตัวนะมันมันบอกคือเขามีโทรศัพท์ได้ได้มาบปได้มากับโทรบอกกันเลนะน้องนาเพื่อนบอกว่ามีโทรศัพท์โทรศัพท์ตาให้พอดีมันโทรศัพท์น้องกับพีหลุดอันใช้รถก็บพี่จอแตกแล้วเลยโดยโดยโดย อ่ามีแต่ว่าน้องชิลงมือเห็ดมือไหนกะเบิ้งไปอันนี้เห็ดต่อหัวตะเพิ่นแล้วออ๋ประมาณกะเดาเดาประมาณสี่ห้ามือสี่ห้ามือเนาะอ่ากะเห็ดกันมาลงมือเห็ดหรืกระปุดนมาได้ดอกน้องเนาะวางมีเครื่องครบไปแล้วเห็ดไว้หนึ่งเล็กตะปูเนาะแล้วก็เป็นไม้ยังเขาก็มีครบไปแล้วโดยแต่ว่าไม้นี่กับน้องเพิ่นไรว่า พอนะน้องอย่องเนาะแต่ว่าไม่แป๊ะนะก็ต้องได้ตัดอยู่แล้วน้องๆได้ตัดอยู่แล้ว่ตัดกับกายเขาหรือไงอ่าพออยากตัดกับกายเขาเพราะว่านั่นนะมันมีแต่สามเมตรเหล่าน้องอันนี้ยาวสี่เมตรเพราะนั่นมันมันไม่แป้นเป็นไม่เส้นจไม่ยังไในเก็บใส่เอาเก็บใส่เชื่อนี่ไม่แป้นเลยลอยเลยนี่เป๊ะๆเลยนี่ใส่เลทั้งในกับปกปกไว้มันปกไว้แต่เดิมอ่ามัเป็นยานอ่าเอาในใดมันงามกับเฮ็ดมีแต่ว่าเอ้ามือหน้าเนาะก็ อี่ชื่อซิ้นหมูเขามาให้ทั้งน้องเพิร์นอ่าแล้วก็หาเบี้ยต้นมะฮงเตี้ยไปท่านหรือว่าทั้งเจ้ามีบ่ะยังมะฮงเตี้ยมีบ่มีแหละโอ้โบมีโออ่าอ่าอ่ามีแต่ว่าชิลงมือเห็ดในระบายสองสามมือแหละเนาะเดี๋ยวหมอตานานได้เข้ามากะอ่านัหนยังทิ่ได้มาีุดอกพี่น้องเลยพี่จ่าเนาะเดี๋ยวฉีเอาเงินไว้ให้น้องเพิ่นน้ำจักแสนพี่น้องเลยพอได้ซื้อ สู่ทางแต่หลายภูชิมาเฮ็ดซอยอันแล้วอ่าได้อยู่ได้กินเห็นนะเป็นเอ็มร้อยโบเป็นอ่านน่นนี่นั่นน้องพี่น้องเนาะก็เป็นเงินแม่เพิ่นคือเก้าแหละเพราะว่ายังเหลืออยู่อ่ายังเหลืออยู่น้องพี่น้องเนาะอ่ายังเหลืออยู่เดี๋ยวบอตาใช้ทางน้องเพิ่นสองแสนก้อนให้ทางน้องเพิ่นอ่าไว้สองแสนก้อนอ่าน้องเนาะโดยโดยอ่าเป็นเงินแม่เพิ่นเก้าแล้วน้องเอลยอ่านี่ บินเนาะบินอ่าจ่ายมือนี้พี่น้องเลยเนาะอ่าคือไม่เส้นไม่เส้นหรือว่าไม่ตัวนี้อ่าเส้นละเจ็ดสิบห้าพันพี่น้องเนาะสิบโตเจ็ดแสนห้าพี่น้องนั่นแผ่นหนึ่งเก้าสิบอ่าแผ่นหนึ่งเก้าสิบซาแผ่นก็พอดีล้านแปดแสนพี่น้องเนาะไม่อัดอ่าแผ่น 1, หนึ่งแสนห้าเนาะ อ๋อิมหาแผ่นสองล้านสองแสนหาสิบพันกีบเล้กก็เล็กกระปูโลหนึ่งหกสิมหาพันก็ถือว่าเบิดไปอยู่สี่ล้านแปดแสนสิบอ่าสิบเก้าพันหอยกียังมีหารอยู่เนาะโดยโดยอ่ะน้องๆเนาะเอาไว้ก็ถือว่า คือเว้าแหละเอ้าก็มีแต่ว่าขอบมุกขอบใจทั้งแม่เพื่อนหลายๆน้องๆเนาะอ่าก็ให้แม่เพื่นอยู่ดีมีแฮงลำๆได้รวยโดยโดตลอดเลยโดยเนาะดีใจลายโดยก็ดีใจว่าก็บ่เคยมีใครชยเนาะโดยอ่าทุกเพิ่นก็ย่องตลอดและ FC ก็คนดคนยันอยู่นํากันเพิ่นว่าบ่อดานําบ่อดตายดเพิ่นว่าอ่าแม่นสู้ๆไปโดยมีแต่ว่า หลังจากเนาะชื่อถูกจริงทุกอย่างครบตามที่แม่เพิ่นบอกอเงินตัวทีมันยังเหลือเท่าใดเนาะเดี๋ยวบ่าตาสีไลใ่ให้แม่เพิ่นฟังแล้วก็สีถามแม่เพิ่นว่าเพิ่นสีให้เห็ดแนวใดเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าสีให้น้องนาบบก็สีถามแม่เพิ่นอีกก่อนพี่น้องเลยเอา้ามีแต่ว่ามื่อนี้กะซ้ำนี่แหละเดอ้อน้องเดอ้อกะจะได้กลับก่อนเพราะว่ายังมีอีกครอบครัวหนึ่งสิไปเห็ะนะ โดยเอ้าสบายดีฉันโดยเอาอันอวยพรในตู้บังโดูเฮิร์ตเออยังเขินอยู่ยังเขินอยู่โดยโดยบังใจถ่ายหุ่งงามให้ก่อนเนาะจักบาดอ่าบาดนี้เนาะเอ้าสบายดีเด้อน้องเด้อโดยสบายดีอ่าบ่เป็นยังเนาะขอบอกขอบใจทั้งแม่เพื่อนคือกันบ่ตาเองก็ได พี่เวเน่อเชื่อใจเนาะให้ทางบอต้าเป็นสะพานบุญให้ในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะคือว่าหากว่าเนาะบอต้าวิาพากษ์วิาดประการใดเหตุบกคับคนใดจังใดก,ก็กราบขอโทษขออภัย,ยน้ำลายไหลพี่น้องเนาะทางบอต้าเองก็คือที่ได้ขอเก่าเข้ามา,าสบ,บายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอให้แม่เพิ่นอยู่ดีมีแห้งลำล้ำเลยลุยรวมถึงพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบสสุข,ขสุขคนเนาะา<ห>บ๊ายบายพี่น้อง